โอเคนะครับ วันนี้เออเราจะมาถ่ายเกม Gta กันนะครับ หลังจากที่ Minecraft พิธีกรของเราไม่ ไม่ ไม่ มองไงอะ ขอโทษครับ นี่คือแอดมินนะครับ อ่าและแอดมินจะเจอเออสิ่งที่ไม่น่าคาดคิด
อ๋อแม่ง
เอาแอดมินบ้าไปแล้ว นี่คือการแก้การบ้านะครับ นี่ครับล็อกคุณดูนะครับ อ่ะคุณล็อกคุณดู
อ๋อยังไม่ถามผมเลยผมชื่ออะไร
อ่ะครับ อู้
โอ้
ไม่ไม่ตาย โอเคนะครับ อันนี้คือการใช้ Desert Eagle นะครับ กูยังใช้ไม่เป็นเลย เออโอ้โหไม่เป็นไม่ตายอ่ะ
มาดูกูดีกว่าครับ
นะครับ
ถึกกว่า
อึดกว่าอะไรวะแป๊บนึง
ยิงไม่แม่นเองโอ้ยแม่ง
เออ
เอือ
โอเคนะครับ อ่าเขาบอกก็ยิงคุณนะครับ อ่าคุณยิงมันนะครับ อ่าเออ ไม่ตายอ่ะ ยิงมา ยิงมา ยังไม่ตายอ่ะ นี่ อ๋อไม่เหมือนคนเหล็กครับ เนี่ย ใช้มออะไรวะเนี่ย คนเหล็ก คนเหล็กต้องทนไอ้นี่ไม่ได้แน่ ลูกซองขนาด อาร์ พี จี นะครับ อ่ะ
อ๋อแม่งยิงตูทำไมเนี่ย
เอา เอาคนเดียวกันครับ เห็นหน้าแม่งคนเดียวกัน อุ๊ย แม่ คนเหล็กจะฆ่าหนูแม่ เอ้ยล็อกชื่อกูด้วย โอ้ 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 ตายแน่ ล็อก ตายแน่ โอเคนะครับ อ่า
ไปครับเราเราออกไปข้างนอกดีกว่าครับ
นี่คือการออกข้างนอกแบบกินเกียร์นะครับ อ่า คุณล็อกดูครับ อ่า คุณดูนะครับ
โอ้ยผมยังไม่รอดเลยครับเนี่ย
อ่ากด จีขึ้นมาเร็ว อ้าว
ตายตลอด
อ่ะ โอ้ หน้า หน้านาน โอ้ เอา แม่มีคนตายครับแม่
เดี๋ยวเราจะมาโดนมอไซค์กันดีกว่า
ไม่ต้องหรอกครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ นี่ครับ คุณเคยเห็นมอเตอร์ไซค์บินได้ไหมครับ
อ่าไม่เคยเห็นนะครับ
อ่า คุณ อ่า คุณกด จี มาหาผมสิครับ อ่า เดี๋ยวผมโทรให้ดู
อ้าว
เงินอู้
กูยังไม่จีเลย
โอ้โหรถ แม่งรถปิวเลยอ่ะ โอ้ แอดช่วยด้วย ซิดลาม หลามเบิ่มเว้ย ช่วยด้วย แม่ แม่ ไหนวะหลาม ไหนวะ
เออเรา จะ จำกัดอายุ กี่ปีครับในเกมนี้
จำกัดเหรอผมว่าห้าปีก็จบ
เออผมว่าสามขวบก็เล่นได้นะ ผมว่าสิบแปดปีแม่ง
สามขวบ
ยังยัง ยังมีเอ้ยสามขวบยังมีคนเล่นสิบแปดปีไม่ต้องหรอก
ไหนดูดิครับว่าเรือจะมีเนตัสไหม
เนี่ยอย่างคนในยูทูบ
เออคุณล็อกครับเมื่อกี้
จะถามว่า เซิร์ฟนี้ เซิร์ฟอะไร เราควรจะบอกไหมเนี่ย
เดี๋ยวบอกแน่ครับทาง description ไม่ก็เออในนี้แหละเดี๋ยวโพสได้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยว ดูด้านล่างนะครับ
เฮ้ยบอลเอ้ย
อันดิ
เออคุณคุณครับเดี๋ยวคุณขับรถกับผมหน่อยได้ไหม
ไหนอ่ะคุณอยู่ไหนอ่ะ
คุณมา เดี๋ยวผมจะขึ้นก่อนขึ้นท้ายก่อนเดี๋ยวคุณกด G นะผมกด F เอง
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมทำอะไรดู โอเคครับท่านผู้ชมคุณจะได้เห็นเออการบินได้แบบเต็มตัวนะครับ โอเค อยู่ไหนเนี่ย
ชาวล็อกบินได้ใช่ไหมเนี่ย
นี่ครับคุณกด G ครับคุณกด
อินดี้บินไม่ได้
G ครับอ่ากด G ดิเว้ย โอเคครับคุณกด G ครับ กดยังวะ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ไม่กด <laughs> ไม่กดโอเคนะครับอ่ะคุณล็อกครับมากด G ครับมากด G มากด G
เอากดจีค่าทางนี้อีก
กด G ครับมากด G อ่าคุณเอ้ยเดี๋ยวก่อน ต้องตรงนี้เออต้องตรงนี้โอเคนะครับ นู่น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 เอ้า
ไอเอฟ แม่ง ผมว่าอีกสิบนาทีค่อยจบคลิปนั้นเนี่ย
ใช่ครับคลิปนี้อาจจะเป็นการเออโชว์ นี่คือโชว์เออการโชว์แบบการขี่มอเตอร์ไซค์โชว์นะครับอ่าไม่เชื่อดูนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ อ่ะคุณล็อกครับคุณเชิญครับอ่า นี่นะครับอ้าวเออครับนี่นะครับดูนะครับนี่คือการ
โอ้
โอ้
สรุปวันนี้เราคงไม่ได้ขี่กันแล้วล่ะครับ
โอเค โอเคนะครับอ่า อืมอู้ โอ้โห
โธ่ขับอย่างนี้
โอเคนะครับนี่คือการสายการบินนะครับใช่ไหมเพดาน
มาครับคุณนั่งรถมาผมเดียว
นะครับ
เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ อ้าวแม่งแกล้งรถตัวอีก
เอาขึ้นมากันเลยนะเออโอ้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  ตายเลย ตากล้องตายนะครับ โอ้ อ้าว เมายาขับนะครับ นะครับอ่าคุณพาทัวร์ครับ พาทัวร์ดิ
มาครับเดี๋ยวผม
อ้าวอะไรวะ แป๊บนึงอยู่นิ่งๆก่อนอยู่ก่อนเอ้ย เอา
เอาลงสิ ไม่ลงก็ขับต่อแหละ
เอาคุณ อ้าว เอ้ยรอก่อน แม่งไม่รอเลย นะครับอ้าวนี่คือข้อดีของเกมนี้ครับ อ่ะคุณ อ่ะคุณวิ่งไปครับ
ซึ่งเรายกล้อได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยแม่งแม่งติดในตัดเฮ้ย โค
โอ้โห แม่งพาผู้โดยสารตายนะครับ กามิโอ้ คาเมคาเม
ตายแล้วแม่งแม่งยืนเก๊ก
แม่งโอ้โห
อ้า
โอเคนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ก็เอออาจจะไม่มีอะไรดีมากนะครับดีแค่เออมีมีมอเตอร์ไซค์เนตัสนะครับ
กับแอดมินพอเกียร์นิดหน่อย
โอเคนะครับเซิร์ฟเซิร์ฟนี้ก็คนน้อยมากนะคะไม่เชื่อดูห้าคน เขาบอกแอดมินกวนตีน โอ้เขายอมด่าตัวเอง
มันก็กวนตีดีแหละ
กวนตีนมาก ครับ
มึงอะแอดมิน แม่งถามใคร